สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เป็นตอนที่ 38 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง การพาคี หรือการฮะแล้วแปรเปลี่ยนเป็นธาตุไปตามฤดูกาล หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าห้วยคีแกะ หรือเรียกให้เต็มๆคือโง่ฮะห้วยขี่หรือว่าเทียงฮะห้วยขี่แล้วแต่ผู้ได้เรียกได้ สองชื่อสามชื่อนะครับ อันนี้เป็น เป็นเนื้อหา เนื้อหากฎเกณฑ์ ของการฮะนะครับ แล้วแปลแปลธาตุ ไปตามฤดูกาลนะครับ การฮะหรือการพาคีแล้วแปลธาตุไปตามฤดูกาลนะครับของดิถีวันนะครับ เนื้อหาเนื้อหากฎเกณฑ์อันนี้มีอยู่แล้วในตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่เคยพูดไว้ พูดไว้เฉพาะกฎเกณฑ์เนื้อหาอย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยกตัวอย่าง แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาพูดถึงตัวอย่าง ในแต่ละขั้นตอนนะครับ อย่างตัวอย่างอย่างอย่าง อย่าง หัวข้อแต่ละหัวข้อของกฎเกณฑ์อันนี้นะครับที่เรียกว่า ภาษาจีนเรียกว่าโง่ฮะหวยขี่หรือว่า หรือว่าเทียงฮะหวยขี่แล้วแต่หวยขี่หวยหวยขี่แกะนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับเรียกได้สองชื่อโง่ฮะหวยขี่แกะ โง่ฮะหวยขี่หรือว่าเทียงฮะหวยขี่นะครับ อันนี้มันเป็นระหว่างดิถีวันนะครับที่พาคีแล้ว แล้วแปลแปลเป็นธาตุใหม่ไปตามฤดูกาลเลยนะครับตามอิทธิพลของฤดูกาล อันนี้ก็มันก็จะมีครบทั้งห้าธาตุนะครับ พาคีกัน ซึ่งตอนที่ยี่สิบเก้าผมมี อ่านให้ฟังไปแล้วนะครับในเนื้อหากฎเกณฑ์อันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ยกตัวอย่าง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างในแต่ละหัวข้อแต่ว่า ไม่ครบ ไม่ครบทุกทุกขั้นตอนนะครับ แต่ก็ให้ดู รู้พอสังเกตในหลักการของของเขานะครับ ว่าเขาพาคีแล้วแปรเปลี่ยนธาตุไปตามฤดูกาลแบบไหนยังไงนะครับ ยกตัวอย่างอันแรกเลยนะครับ อันนี้ กะกับจี้นะครับฮะกันแล้วแปรธาตุเป็นธาตุดินนะครับ อย่างดิถีวันเป็นกะ อยู่ติดกับตัวกี้เกิดในเดือนเดือนซิงหรือเดือนศุกร์หรือเดือนทิวหรือเดือนหวีเดือนไหนก็ได้นะครับ ที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุดินทั้งหมดหรือที่ราศีล่างมีมีซาฮะหรือหรือซาหวย โดยที่ราศีบนต้องมีธาตุสนับสนุนอยู่ด้วย แล้วแปรธาตุเป็นธาตุดินทั้งหมดในดวงชะตา ในดวงชะตาไม่มีธาตุไม้นะครับในดวงชะตาต้องไม่มีธาตุไม้กับธาตุน้ำนะครับ ไม่มีธาตุไม้กับธาตุน้ำเลยนะครับถึงจะอยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ ถ้ามีถ้ามีธาตุไม้กับธาตุน้ำถือว่าไม่อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ ถ้าเกิดมีธาตุไม้แต่ถูก ธาตุทองพิฆาตอยู่ด้วยถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์ ถนนชีวิตเดินธาตุที่ต้องการคือธาตุไฟ กับธาตุดินนะครับ ส่วนธาตุที่ไม่ต้องการคือธาตุไม้กับธาตุน้ำนะครับอันนี้ผมผมขอพูด รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดิถีวันเป็นกะ อยู่ติดกับตัวกี้นี่นะครับดิถีวันจะเป็นตัวกี้ก็ได้นะครับ ตัวกี้สมมติดิถีวันเป็นตัวกี้แล้วอยู่ติดกับตัวกะก็ได้นะครับสลับกันนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ ดิถีวันเป็นกะ แล้วอยู่ติดกับตัวกี้หรือดิถีวันเป็นกี้อยู่ติดกับตัวกะนะครับแต่แต่ขอให้อยู่ติดกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตัวอย่างอันนี้นะครับ เขาเรียกห้วยห้วยขี้แกะ ห้วยขี้แกะธาตุดินนะครับ ก็คือพาคีกัน แล้วแปรเปลี่ยนธาตุไปตามฤดูกาล ตามธาตุธาตุฤดูกาลที่เป็นธาตุดินไปนะครับ อันนี้เรียกว่าห้วยขี้แกะธาตุดินคือเกิด วันเกิดหรือดิถีวัน ฮะฮะกันกับตัวธาตุอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยดิถีวันฮะตัวตัวนี้นะครับ กะฮะกับกี้นะครับ ที่อยู่ติดกันแล้วแปลแปลธาตุเป็นธาตุดินเลยนะครับ ไปตามฤดูกาล โดยที่ฐานเรือนราศีล่างหรือว่าฤดูกาลต้องเป็นตัวซิงนะครับตัวซิงหรือตัวสุก หรือตัวทิ่วหรือตัวบี่ก็ได้นะครับตัวใดตัวหนึ่งแต่ในตัวอย่างนี้เป็นตัวซิงนะครับ เป็นตัวสนับสนุนนะครับ และในดวงชะตาที่ราศีบนราศีล่างมีแต่ธาตุดินนะครับ ราศีบนมีธาตุดินนะครับราศีล่างก็มีธาตุดินนะครับ คอยคอยสนับสนุนนะครับเนี่ยคอยสนับสนุนนะครับ แต่ต้องไม่มีธาตุไม้กับธาตุน้ำเลยนะครับ ถึงจะอยู่ในกฎเกณฑ์ถ้าหากว่ามีธาตุไม้จะต้องมีธาตุทอง คอยพิฆาตอยู่นะครับ ถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์ คือดิถีวันต้องเป็น คือดิถีวันเป็น เป็นกะหรือเป็นกี้ก็ได้นะครับแล้วแล้วตัวที่ติดกันก็ต้อง เป็นตัวที่พาคีพาคีกันได้นะครับ แล้วก็ แล้วต้องตามอิทธิพลของธาตุดินไปนะครับอิทธิพลธาตุดินเนี่ยครับ ยึดตัวฤดูกาลเป็นหลักนะครับแล้วมีตัวสนับสนุนทั้งบนทั้งล่างด้วยนะครับ นี่ครับสองตัวเป็นดินนี่ก็เป็นดินนะครับ ธาตุที่ต้องการก็คือธาตุดินกับธาตุไฟ กับธาตุทองนะครับ ธาตุที่ให้โทษคือธาตุไม้กับธาตุน้ำ เพราะธาตุไม้กับธาตุน้ำจะทำให้ธาตุไม้ เพราะธาตุไม้กับธาตุน้ำจะทำให้ ธาตุไม้มีกำลังขึ้นมาจะเป็นการสวนกระแสของกฎเกณฑ์พิเศษนะครับอันนี้เรียกว่ากฎเกณฑ์พิเศษนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้นะครับ ดิถีวันคือกะ คือธาตุไม้อยู่ติดกับตัวกี้นะครับ คือธาตุดินกะกับกี้หะกันหรือภาคีกัน แล้วแปรธาตุเป็นธาตุดินนะครับสองตัวนี้เปลี่ยนเป็นธาตุดินเพราะฐานเดือนราศีล่าง หรือฤดูหรือฤดูกาลคือธาตุดินเป็นตัวสนับสนุนและในดวงชะตาที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุดินนี่ครับนี่ธาตุดินราศีบนมีแต่ธาตุดินราศีล่างก็มีแต่ธาตุดิน มีแต่ธาตุดินเพราะ ทั้งเอ่อทั้งบนทั้งล่างมีแต่ธาตุดินครับทำให้ดิถีวันตัวกะต้องตามอิทธิพลของธาตุดินไปนะครับ อันนี้ต้องตามอิทธิพลของธาตุดินไปนะครับ เรียกว่า กะกี้ฮวยโท ภาษาจีนเรียกว่ากะกี้ฮวยโทหรือกะกี้หะโทแล้วแต่จะเรียกนะครับ ฉะนั้นธาตุที่ต้องการคือธาตุดิน กับธาตุไฟกับธาตุทองนะครับ ธาตุที่ให้โทษคือธาตุไม้กับธาตุน้ำ หมายถึงธาตุถนนชีวิตเดิน เดินธาตุดินธาตุไฟธาตุทองนี่ดีนะครับ แต่ถ้าเดินธาตุไม้กับธาตุน้ำก็จะไม่ดีนะครับจังหวะช่วงชีวิตตอนนั้น ถ้าเดินธาตุไม้ธาตุน้ำมันจะไม่ดีนะครับเพราะธาตุไม้กับธาตุน้ำมาจะทำให้ธาตุไม้มีกำลังขึ้น ถ้าธาตุไม้กับธาตุน้ำมาจะทำให้ธาตุไม้มีกำลังขึ้น ขึ้นจึงเป็นการสวนกระแสเมื่อกระแสของธาตุดินมีมากจึงต้องตามกระแสของธาตุดินไปจะสวนกระแสไม่ได้นะครับ ราศีบนตัวกะกับตัวกี้เนี่ย ตัวกะ ราศีบนตัวกะ เป็นตัวกี้ หรือตัวกี้เป็นตัวกะ สลับกันก็ได้นะครับสลับกันก็ได้เหมือนกันแต่ขอให้อยู่ติดกันนะครับครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ดิถีวัน เป็นกะคือธาตุไม้อยู่ติดกับตัวกี้ อยู่กับตัวกี้คือธาตุดินตัวกี้กับตัวกะกับตัวกี้หะกันนะครับ แล้วแปรธาตุเป็นธาตุดินเพราะฐานเดือน หรือฤดูกาล คือธาตุดินเป็นตัวสนับสนุน และในดวงชะตาราศีบนราศีล่างมีแต่ธาตุดิน นี่ครับมีแต่ธาตุดิน มีแต่ธาตุดินหมดเลยอันนี้ ทำให้ดิถีวันกะต้องตามอิทธิพลของธาตุดินไป เรียกว่ากะกะกี้ห้วยห้วยโทแกะ ธาตุที่ต้องการคือธาตุดิน กับธาตุไฟและธาตุทอง ธาตุที่ให้โทษคือธาตุไม้กับธาตุน้ำ เพราะธาตุธาตุไม้กับธาตุน้ำจะทำให้ ธาตุไม้มีกำลังขึ้นมา มาจะจะมีกำลังขึ้นมาแล้วไปทำร้ายธาตุดิน เป็นการสวนกระแส เมื่อกระแสของธาตุดินมีมากจึงต้องตามกระแสของธาตุดินไปจะสวนกระแสไม่ได้นะครับ ในกรณีที่เป็นถนนต้องต้องเป็นถนนชีวิตเดินมานะครับ ดูจากถนนชีวิตนะครับดีไม่ดีดูจากถนนชีวิต หัวข้อต่อไปเป็นอีกแกนะครับอีกกับแกฮะกันแล้วแปลธาตุเป็นธาตุทองนะครับ ดิถีวันเป็นอีกอยู่ติดกับตัวแก เกิดในเดือนจีหรือเดือนอิ่วหรือเดือนทิวหรือเดือนซีนที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุทองทั้งหมดหรือที่ราศีล่างมีสาหะหรือสาหวยโดยที่ราศีบนต้องมีธาตุสนับสนุนอยู่ด้วยแล้วแปลธาตุเป็นธาตุทองทั้งหมด ในดวงชะตาไม่มีธาตุไฟกับธาตุไม้ ไม่มีธาตุไฟกับธาตุไม้เลยถึงจะอยู่ในกฎเกณฑ์ถ้าเกิดมีธาตุไฟแต่ถูกธาตุน้ำพิฆาตอยู่ด้วยถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์ถนนชีวิตเดินธาตุที่ต้องการคือธาตุดิน กับธาตุทอง ส่วนธาตุที่ไม่ต้องการคือธาตุไฟกับธาตุไม้ ตัวอย่างนะครับ ดิถีวันเป็นอีก คือธาตุไม้ อยู่ติดกับตัวแก คือธาตุทองอีกกับแกฮะกัน หรือภาคีกันแล้วแปรธาตุเป็นธาตุทองนะครับ เพราะว่าฐานเดือนราศีล่าง หรือฤดูกาลคือธาตุทองเป็นตัวสนับสนุน และในดวงชะตาที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุทอง มีธาตุทองนะครับและนี่ธาตุและนี่ธาตุทองนะครับ มีธาตุมีแต่ธาตุทอง ทำให้ดิถีวันอีกต้องตามอิทธิพล ของธาตุทองไปเรียกว่าอีกแกห้วยอีกแก ห้วยกิมเก๊ก อีกแกห้วยกิมเก๊กนะครับ ฉะนั้นธาตุที่ต้องการคือธาตุทองกับธาตุดิน ฉะนั้นธาตุที่ต้องการคือธาตุทองกับธาตุดิน ธาตุที่ให้โทษคือธาตุไฟกับธาตุไม้และธาตุน้ำ อันนี้ให้โทษนะครับ แต่ว่าถูกตัวนี้พิฆาตอยู่นะครับ อันนี้ถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์ว่าตัวถึงตัวให้โทษมาแต่ว่าตัวนี้พิฆาตตัวนี้ ถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์ ครับธาตุให้โทษคือธาตุไฟกับธาตุไม้กับธาตุน้ำเพราะธาตุไม้กับธาตุน้ำมา มาเมื่อไหร่ทำให้ธาตุไม้มีกำลังขึ้น จะเป็นการสวนกระแสเพราะว่ากระแสของธาตุทองมีมาก ธาตุทองแข็งมากจึงต้องตามกระแสของธาตุทองไป ธาตุทองจึงจึงห้ามถูกพิฆาต แล้วราศีบนตัวอีกเป็นตัวแกหรือตัวแก ราศีบนตัวอีกเป็นตัวแกหรือ หรือตัวแกเป็นตัวอีก สลับกันก็ได้เหมือนกันแต่ขอให้อยู่ติดกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ดิถีวันเป็นอีกคือธาตุไม้อยู่ติดกับตัวแก คือธาตุทองอีกกับแก หะกันแล้วหะกันหรือภาคีกันแล้วแปรธาตุเป็นธาตุทอง เพราะฐานเดือนราศีล่าง หรือฤดูกาลคือธาตุทองเป็นตัวสนับสนุน และในดวงชะตาที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุทอง นี่ครับมีแต่ธาตุทอง ราศีบนละไอ้รานี่แต่ธาตุทองนี่ตัวหนึ่งนี่สองตัวนะครับ ราศีบนและราศีล่าง มีแต่ธาตุทองทำให้ดิถีวันอีกทำให้ดิถีวันอีกต้องตามอิทธิพลของธาตุทองไปเรียกว่าอีกแกหวยกิม อีกแกหวยกิมเก๊กนะครับอีกแกหวยกิมเก๊ก ธาตุที่ต้องการคือธาตุทองกับธาตุดิน ธาตุที่ให้โทษคือธาตุไฟกับธาตุไม้กับธาตุน้ำอันนี้ธาตุไม้ให้โทษนะครับแต่ว่าโดนตัวนี้พิฆาตหรือภาคีไปถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ เพราะธาตุไม้กับธาตุน้ำจะทำให้ธาตุไม้มีกำลังขึ้น จึงเป็นการสวนกระแส เพราะว่ากระแสของธาตุทองมาแรงมาก ธาตุทองแข็งมากห้ามถูกพิฆาต ที่ราศีบน ตัวอีกกับตัวแกหรือตัวแก จะเป็นตัวอีกสลับกันก็ได้เหมือนกันแต่ขอให้อยู่ติดกันกับขอให้อยู่ติดขอให้อยู่ติดกับดิถีวัน นะครับอันนี้ธาตุที่ธาตุที่ต้องการ คือธาตุทองกับธาตุดินนี่หมายถึงถนนชีวิตเดินมานะครับถ้าถนนชีวิตเดินมาเป็นธาตุธาตุทองกับธาตุดินเนี่ยถือว่าจังหวะ ถนนชีวิตช่วงนั้นดีนะครับ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ถ้าช่วงจังหวะถนนชีวิตเดินมาเป็นธาตุธาตุธาตุที่ให้โทษคือธาตุไฟธาตุไม้กับธาตุน้ำช่วงนั้น ช่วงนั้นจังหวะชีวิตจะไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยก็ถามผมได้นะครับแปะยง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ห้า หก สอง แปด ห้า ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ